ใครที่กำลังมองหาครับรถครอบครัวครับ5ประตูครับ7ที่นั่งครับสภาพนางฟ้าออปชั่นจัดเต็มคันนี้ครับกับ Mitsubishi ครับ Pajero ครับ 2.4 ครับ GT Premium 4 ได้ขับ4นะครับกับเลขไมล์ครับอยู่ที่ 120,000 ครับ ในส่วนตัวด้านหน้าครับคันนี้ได้เป็นไฟครับโปรเจคเตอร์หลอดลูกแก้วครับ LED พร้อมกับไฟ Daytime Running Light ครับมีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้แล้วพร้อมกับงาน park sensor ด้านหน้า 6 จุดนะครับแม็กอลอยสี two-tone เดิมๆนะครับจากโรงงานพร้อมงานกระจกมองข้างเป็นพับไฟฟ้าให้แล้ว ในส่วนตัวด้านหลังครับคันนี้มาพร้อมกับงานเซ็นเซอร์ด้านหลังให้อีกครับ 6 จุดนะครับพร้อมติดตั้งงานสปอยเลอร์ด้านหลังให้พร้อมนะครับภายในนะครับได้เป็นเบาะหนังนะครับแท้ๆเดิมๆจากโรงงานพร้อมระบบของตัวประตู keyless ด้านหน้าให้แล้วครับเบาะหนังเดิมๆนะครับปรับไฟฟ้าคู่หน้าพร้อมพวงมาลัย multifunction นะครับมีระบบตัว cruise control paddle shift ให้พร้อมพร้อมหน้าจอเดิมๆ7นิ้วจากโรงงานพร้อม navigator พร้อมกล้องมองหลังแอร์เป็นแอร์ออโต้ครับแบ่ง2โซนนะครับเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติครับพร้อมระบบของตัวการขับเครื่อง4ล้อห้ามพลาดรับชมครับกับรถครอบครัวครับ5ประตู7ที่นั่งครับออปชั่นจัดเต็มครับคันนี้ด้วยกันครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับอย่างเป็นทางการอีกเช่นเคยครับวันนี้พบกับช่องเม้งเพชรยนต์รถ PP มือ2ครับสวัสดี FC ช่องเม้งเพชรยนต์รถ PPV มือ2นะครับวันนี้ครับเราอยู่ที่สาขา1ครับของทางบริษัทเพชรยนต์ครับที่มินบุรีกรุงเทพมหานคร ด้านหน้าครับเรามีรถเข้าใหม่ครับรถลูกค้านำมา turn เพื่อออกรายละเอียดของตัวรถคันใหม่ไปครับคันนี้กับรถครอบครัวครับ5ประตู7ที่นั่งครับ ฟังก์ชันจัดเต็มครับสภาพนางฟ้าคันนี้กับรถปี 2016 ครับ กับ Mitsubishi ครับ Pajero 2.4 GT Premium ครับ 4 ได้ขับ 4 นะครับกับเลขไมล์ครับอยู่ที่ 120,000 ครับกับราคารถครับอยู่ที่ 699,000 บาทสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจครับคันนี้เครดิตดีครับฟรีดาวน์ครับผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 12,000 บาทครับสามารถเข้ามาดูรถและทดลองขับได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์หรือสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดของตัวรถครับหรือไฟแนนซ์กับทางผมได้เลยครับเซลเมงที่เบอร์ 064 นะครับ 146 ครับ 6023 นะครับหรือแอดไลน์หาผมเบอร์นี้ได้ ก่อนเริ่มนะครับฝากกดแชร์ครับกด Subscribe กดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดการติดตามรับชมกับทางช่องเม้งเพชรยนต์รถ PP มือ2ครับ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยครับงานโคมไฟคันนี้โคมไฟเขาครับจะได้โคมไฟครับที่เป็นโปรเจคเตอร์ครับหลอดด้านในจะเป็นหลอดลูกแก้วครับ LED ครับมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ครับที่เป็นเส้นสายของตัวงานโคมนะครับ สกินงานด้านในครับตัดด้วยงานสี silver นะครับโครเมียมครับขอด้านข้างเป็นงาน สีเส้นสายที่เป็นงานสีดำครับของตัวสีงาน gloss black นะครับประจันด้านหน้าโครเมียมตัดนะครับ2ชั้นมาพร้อมกับงาน trim ครับหรือแบชของตัว Mitsubishi Pajero ให้แล้ว ไฟฝั่งขวาสภาพเดิมๆจากโรงงานไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวนะครับรถครอบครัวคันนี้ครับเป็นรถ5ประตูครับ7ที่นั่งที่ฟังก์ชันจัดเต็มครับพร้อมกับงานเซนเซอร์ park เซนเซอร์ด้านหน้าให้6จุด เซนเซอร์ครับด้านหน้าฝั่งขวานะครับมีให้3จุดครับอยู่ด้านหน้าของตัวจานด้านหน้าพลาสติกครับอีก1จุดนะครับฝั่งซ้ายอีก3จุดนะครับ ด้านล่างนะครับตัดด้วยงาน skin ครับของตัวงาน โครเมียมครับสี silver โครเมียมครับเป็นตีเป็นรูปงานตัว C ให้แล้ว พร้อมกับไฟตัดหมอกคู่ล่างครับให้ทั้งสองจุดครับ รถคันนี้ครับลูกค้านำมา turn ครับเพื่อออกรถคันใหม่นะครับแต่รถของเราทุกคันครับที่นำมา turn ครับเราทำการเช็คครับว่ารถทุกคันไม่มีการพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าชนหนักหรือการชนโครงสร้างแน่นอน ต่อมาครับคันนี้แม็กอลอยด้านข้างครับ สี two-tone เดิมๆนะครับ จากโรงงานสภาพแม็กเดิมๆมากับพร้อมกับรายละเอียดครับของตัวงานแม็กครับอยู่ที่ขนาด 18 นิ้ว รายละเอียดของตัวปียางนะครับอยู่ที่ปี 2022 ครับสัปดาห์ที่ 30 นะของการผลิตนะครับ ในส่วนของซีรีส์ยางนะครับคันนี้ หน้ากว้างครับเขาจะอยู่ที่ 1265 ครับความหนาอยู่ที่ 60 เป็นยาง R18 นะครับ รายละเอียดของตัวงานด้านหน้านะครับมาพร้อมกับงานเบรกดิสให้ทั้ง4ล้อนะครับ คันนี้ครับติดตั้งงานฝา Brembo ครับเพิ่มเติมให้สีแดงครับซุ้มล้อพลาสติกครับการยึดติดครับของตัวหมุดยังมีให้โช้คด้านหน้าแห้งๆเดิมๆจากโรงงานไม่มีรอยซึมรั่วหรือการดัดแปลงในส่วนตัวโช้คด้านหน้านะครับ บันไดด้านข้างครับมีให้ทั้งสองฝั่งครับพร้อมกระจกมองข้างที่เป็นกรอบฝาสี silver โครเมียมพร้อมรายละเอียดตัวกระจกไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้าง ภาษีพรบคันนี้ครับมีเราต่อให้ถึงปีหน้าครับวันที่ 18 เมษายน 2567 ให้แล้ว ประตูด้านหน้ามาพร้อมกับครับระบบของตัว keyless ครับด้ามจับงานเป็นสี silver โครเมียมมีการลอยมือโครเมียมให้แล้วกระจกครับป้องกันนิรภัยครับการจโจรกรรมครับ ขอบกระจกครับตัดด้วยเส้นสายครับของตัวงานครับสี silver โครเมียมลากยาวถึงงานด้านหลังมีงาน rack ลูกค้า rack ลูกค้า rack ลูก rack หลังคาให้พร้อมนะครับตัวทีครับ รายละเอียดของตัวแผงประตูครับด้านในนะครับ มาพร้อมกับงานพลาสติกขึ้นรูปนะครับตัดด้วยงานครับทีมสี gloss black เงาเดิมสวยๆวัสดุ soft touch ด้านข้างมีให้กระจกลดลงไฟฟ้าครับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำลำโพงมีให้พร้อมกับงาน tweeter ของตัวแผงประตูด้านหน้าให้แล้ว โครงสร้างของตัวงานครับแผงประตูนะครับให้ดูนะครับแต่เคปซิลิโคนเดิมๆรอยเม็ดอาร์คครับยังอยู่เหมือนเดิมไม่มีการชนโครงสร้างหรือการเคาะงานเพิ่มเติมนะครับโครงสร้างงานเสา A ฝั่งซ้ายนะครับหัวน็อตไม่มีรอยขยับนะครับโครงสร้างงานเสา A หัวน็อตด้านในนะครับให้ดูเหลี่ยมคมเดิมๆสวยๆครับลูกยางขอบประตูรอยเม็ดอาร์ค marking นะครับด้านหน้าครับเดิมๆนะครับไม่มีการชนโครงสร้างพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนครับเพชรยนต์ของเราเปิดมา 23 ปีครับการันตีโครงสร้างครับถ้าลูกค้ารับรถไปนะครับเจอรถพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าชนหนักครับทางเราครับรับซื้อคืนครับ 100% เลย ให้ดูรอยเม็ดอาร์คด้านข้างนะครับเดิมๆสวยๆครับคันนี้เบาะด้านในเบาะด้านหน้าเป็นงานเบาะหนังสีดำเดิมๆจากโรงงานเบาะปรับคู่หน้าเป็นไฟฟ้าครับพอติดตั้งงาน scuff plate ครับสี silver โครเมียมพร้อมกับ ไฟเรืองแสงของตัวงาน scuff plate ให้แล้วนะครับ โครงสร้างงานเสา B ครับหัวน็อต ไม่มีรอยขยับนะครับทางด้านบนและก็ด้านข้างนะครับ สภาพรถเดิมๆสวยๆคันนี้กับรถครอบครัว 5 ประตู 7 ที่นั่งครับ ปี 2016 กับ Mitsubishi ครับ Pajero 2.4 GT Premium ครับ 4 Wheel ขับ 4 นะครับ กับเลขไมล์ครับอยู่ที่ 120,000 ครับ กับราคารถครับอยู่ที่ 699,000 บาทสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจครับ โทรหาผมได้เลยครับเซอร์มิงที่เบอร์ 064 นะครับ 146 ครับ 6023 นะครับ หรือแอดไลน์หาผมวันนี้ได้ ต่อมาแผงประตูด้านหลังนะครับ มาพร้อมกับงานครับ วัสดุซอฟต์พัดด้านข้างที่วางขวดน้ำลำโพงครับพร้อมกับไฟครับแผงประตูมีให้ประตูทั้ง 4 บาน แต่ประตูด้านหลังครับจะมีปุ่มล็อกเด็กครับไม่สามารถเปิดจากภายในได้ครับเพื่อป้องกันอันตรายจากการที่เด็กทำการเปิดจากภายในออกมารอยเม็ดอาร์คครับด้านข้างกลมๆลูกเดิมๆนะครับลูกยางขอบประตูไม่มีรอยฉีกขาดหรือว่ารอยเปื่อยนะครับ ด้ามจับงานครับขึ้นมีให้นะครับโครงสร้างงานเสาบีครับบอดี้เดิมนะครับ ไม่มีรอยขยับของตัวน็อตนะครับมีรายละเอียดของตัวถาดรองให้พร้อมเบาะแถว2นะครับเป็นเบาะหนังนะครับสีดำพร้อมหมอนรองคอครับมีให้นะครับ2จุด ที่พักแขนครับมีให้คอนโซลตรงกลางนะครับ สามารถทำการพับรายละเอียดตรงงานเบาะนะครับขึ้นไปได้ครับใช้พื้นที่ของตัวแถว2ในการขนของสัมภาระเพิ่มเติมงานพรมมีปูให้พร้อมแล้วนะครับงาน headroom นะครับ สภาพเดิมๆไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยครับริ้วรอยของตรงงาน headroom นะครับไฟคอนโซลสามารถปรับ speed ของตัวพัดลมแอร์ให้ได้แล้วครับมีพร้อมกับหน้าจอขนาด 7 นิ้วครับพร้อมเครื่องเล่นของตัว DVD คอนโซลแถวที่2 3ครับมีให้แอร์คอนโซลตรงด้านข้างครับมีให้ทั้ง แถวโซน2และโซน3เหมือนกันครับเบาะด้านหลังสภาพเดิมๆนะครับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับทำการพับลายตรงงานเบาะเพิ่มเติมมาได้ ในส่วนของตัวงานฝาถังน้ำมันนะครับคันนี้ทำการเปลี่ยนฝาถังครับ เป็นกสี silver โครเมียมนะครับ คันนี้ครับเป็นงานเบรกดิสนะครับทั้ง4ล้อให้ดูสภาพของตัวแม็กครับไม่มีปีรอยฟุตบาทนะครับหรือรอยขีดข่วนของตัวงานแม็กพร้อมกับยางครับ แม็กซิสนะครับปี 2022 นะครับ สัปดาห์ที่ 33 ของการผลิตนะครับคันนี้ หน้ายางสภาพเดิมๆนะครับไม่มีรอยครับฉีกขาดนะครับความลึกของตัวยางครับยังสามารถใช้งานได้อีก 2-3 ปีให้ดูซุ้มล้อพลาสติกครับรอยแคสซีโครงสร้างด้านใน ไม่มีรอยการเชื่อมต่อการเคาะงานนะครับซุ้มล้อพลาสติกครับทุกอย่างยังสภาพเหมือนเดิม กระจังด้านหลังแนบชิดติดเหมือนเดิมครับคันนี้มาพร้อมกับไฟครับของตัวงานท้ายนะครับที่ออกแบบดีไซน์ออกมาให้ดูพรีเมียมและดูดันมากขึ้น ไฟเป็น LED นะครับไฟเบรกมาพร้อมกับการดีไซน์ที่เป็นไฟหยดน้ำนะครับที่เป็นไฟ LED ไฟเลี้ยวหลอดไส้สีส้มมาพร้อมกับงานไฟถอยฝาท้ายเป็นงานสี silver โครเมียมนะครับมีโลโก้หรือแบชของตัว Mitsubishi ครับมีให้ของโลโก้แบชของตัวการขับเคลื่อน4ล้อครับมีให้แล้วก็แบชของตัวโลโก้ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ ด้านหลังมีงานเซ็นเซอร์ให้ทั้ง4จุดครับคันนี้ทำการเปลี่ยนปลายท่อของนิโตะมาให้แล้วนะครับแต่ไม่มีการดัดแปลงในส่วนตรงงานเครื่องยนต์นะครับ ล้ออะไหล่ด้านล่างครับมีให้ช่วงล่างงานเดิมๆนะครับไม่มีการตัดต่อหรือการเชื่อมต่องานหรือการดัดแปลงในส่วนตรงงานช่วงล่างเพิ่มเติม งานสปอยเลอร์ครับด้านหลังครับมีให้พร้อมกับลวดของตัวไล่ฝ้าครับและที่ปัดน้ำฝนให้พร้อม ในส่วนตัวงานฝาหลังนะครับให้ดูริ้วรอย หัวน็อตครับ สภาพเดิมๆรอยร่องน้ำเดิมๆนะครับ ลูกยางไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยนะครับ ในส่วนของตัวงานท้ายครับมีช่องเก็บของนะครับสัมภาระเพิ่มเติมสามารถทำการพับรายละเอียดตรงงานเบาะครับ ขึ้นไปได้นะครับในการใช้พื้นที่ครับใช้สอยของตัวโซนแถวตัวโซนแถวที่3นะครับ รายละเอียดของตัวงานเบาะนะครับสามารถทำการพับระนาบลงไปได้ครับทั้งสองฝั่งนะครับ ในส่วนของตัวด้านข้างครับมี port ของตัว powerlet ครับให้1 port ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำนะครับสามารถทำการพับลายตรงงานเบาะลงไปทั้งสองฝั่งด้ามจับงานครับมีให้ทั้งสองฝั่งครับอันนี้ พร้อมกับแอร์คอนโซลตรงกลางนะครับ ทั้งสองฝั่งเหมือนกัน ไฟคอนโซลงานท้ายครับมีให้นะครับ รถสภาพเดิมๆนะครับสวยๆคันนี้กับรถ Mitsubishi Pajero ครับ 2.4 GT Premium ครับ 4 ได้ขับ 4 นะครับกับเลขไมล์ครับอยู่ที่ 120,000 ครับกับราคารถครับอยู่ที่ 699,000 บาทลูกค้าเครดิตดีครับฟรีดาวน์ครับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 12,000 บาทสนใจติดต่อหาผมได้เลยครับเซลเม้งที่เบอร์ 064 นะครับ146ครับ6023 นะครับหรือแอดไลน์หาผมเบอร์นี้ได้ ในส่วนตัวงานแม็กฝั่งขวานะครับสภาพเดิมๆไม่มีรอยฟุตบาทนะครับหรือรอยฉีกขาดของตัวหน้ายางความลึกของตัวยาง ยังสามารถใช้งานได้อีก 2-3 ปีล้อแคสซีโครงสร้างไม่มีการตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักแน่นอนครับของเราวารันตีโครงสร้างทุกคันครับรถคัดเกรดคุณภาพไม่มีการพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนัก แผงประตู ด้านหลังครับฝั่งขวานะครับ เหมือนกันครับมีวัสดุ soft touch ครับตัดด้วยงานทับทิมสีดำ gloss black นะครับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำครับลำโพงมีให้ประตูทั้ง4บานพร้อมกับไฟทับทิมคอนโซลเหมือนกัน ในส่วนของแผงประตูงานคอนโซลเสา B นะครับ หัวน็อตเหลี่ยมเดิมๆนะครับคมๆด้ามจับครับงานมีให้นะครับโครงสร้าง ไม่มีริ้วรอยของการครับเชื่อมต่อหรือการเคาะงานเพิ่มเติมรอยเม็ดอาร์ค marking ทุกอย่างยังสภาพเดิมๆทั้งด้านบนและก็ด้านข้างนะครับ งานเสาซีเดิมๆนะครับ ในส่วนของตัวงานแม็กด้านหน้าครับ ไม่มีปีรอยฟุตบาทนะครับ 90% ของตัวริ้วรอยนะครับค่อนข้างจะน้อยยางหน้ายางเดิมๆสภาพเดิมๆล้อแคสซีโครงสร้างเดิมๆโช้คด้านหน้าแห้งๆเดิมๆนะครับจากโรงงานซุ้มล้อพลาสติก การยึดติดของตัวครับตัวหมุดหรือหัวน็อตทุกอย่างยังอยู่ครบชัดเจนเหมือนเดิม ประตูครับคู่หน้าเป็นตัวระบบประตูของตัวระบบ keyless ให้พร้อมนะครับ ในส่วนของตัวแผงประตูนะครับ กระจกลดลงเป็น one touch auto นะครับฝั่ง3บานที่เหลือครับเป็นไฟฟ้าขึ้นลงปกติครับมีงาน tweeter ให้แล้วกับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำโครงสร้างงานเสา A นะครับหัวน็อตเดิมๆนะครับ ไม่มีการครับเก็บงานสีและการเคาะงานเพิ่มเติมรอยเม็ดอาร์ค marking ครับของตัว แผงประตูด้านหน้าโครงสร้างเดิมๆทั้งด้านบน และก็ด้านข้างครับ ในส่วนของรายละเอียดครับของตัวงานครับเสา B นะครับ ให้ดูรอยเป็นอาร์กลมๆเดิมๆนะครับ งานเสา B หัวน็อตเดิมๆนะครับด้านบนและก็ด้านข้างสติ๊กเกอร์การดอนยางครับมีให้เบาะปรับคู่หน้าเป็นเบาะปรับไฟฟ้าเบาะหนังแท้เดิมจากโรงงานมีงานติดตั้ง scuff plate ให้พร้อมกับ โลโก้เรืองแสงของตัว Pajero Sport ให้นะครับ คันนี้ครับมาพร้อมกับพวงมาลัยครับ multifunction นะครับ หุ้มด้วยงานครับมาวัสดุที่เป็นหนังหุ้มมาแล้วครับมีระบบของตัว Airbag คู่หน้าให้ มีระบบตัว Cruise Control ให้พร้อมนะครับสามารถเล่นระบบตัว check on board ของตัวหน้าจอได้มีระบบของตัว Paddle Shift ให้ทั้งสองฝั่ง ด้านข้างครับมีปุ่มของตัว Push Start ให้นะครับ พร้อมกับระบบของตัวกันการลื่นไถลนะครับด้านล่างและก็ Park Sensor โซน่าของตัวระบบเซ็นเซอร์ด้านหน้าแล้วก็ ระวังวัตถุการชนเข้าใกล้นะครับกระจกพับเป็นไฟฟ้าปรับด้วยกระจกได้พร้อม พวงมาลัยครับคันนี้สามารถปรับได้นะครับทั้งหมดนะครับ4ทิศทางนะครับ พร้อมกับครับ ไฟด้านหน้าที่เป็นระบบของตัวออโต้ครับแล้วก็ ที่ปัดน้ำฝนครับที่เป็นระบบของตัวออโต้ด้านหน้าครับจับในส่วนของตัว รายละเอียดของตัวคราบน้ำครับทำการปรับให้ออโต้เลย Paddle Shift มีให้แล้วหน้าจอการใช้งานคันนี้อยู่ที่ 129,624 ครับหน้าจอปริมาณของตัวห้องเครื่องและน้ำมันเป็นดิจิตอลนะครับ คอนโซลด้านหน้านะครับพลาสติกขึ้นรูปนะครับ มีหน้าจอครับขนาด7นิ้วนะครับแท้ๆเดิม จากโรงงานนะครับมีระบบของตัวนะ Navigator ให้พร้อมระบบของตัวเครื่องเล่นนะครับสามารถทำการปรับระดับของตัวการเปิดของตัวหน้าจอตรงนี้ได้ ระบบนำทางครับมีให้นะครับ ทำการเปิดในส่วนตัว เครื่องเล่นครับของตัวแผ่น DVD ให้ด้านหน้าให้มีให้ครับ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับแบ่งได้2ทิศทางนะครับมีไฟปุ่มของตัวฉุกเฉินนะคันนี้ครับมีระบบของตัว Blind Spot นะครับแล้วก็สามารถปิดเปิดของตัวงานพัดลมได้ ระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติครับที่เป็นขั้นบันไดครับสามารถระบบของตัวเกียร์ manual ได้ปกติเลย มีระบบของตัวพื้นที่ลาดชันนะครับระบบของตัวการขับเครื่องครับ2ล้อ4ล้อให้พร้อมนะครับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำพร้อมเบรกบึกหนึ่งมือที่เป็นไฟฟ้าให้แล้ว วัสดุอยู่บล็อกตรงกลางวัสดุด้วยงานหุ้มหนังนะครับสีดำ ด้านข้างเกลิ้นชักครับมีให้นะครับคันนี้รถสภาพเดิมๆสวยๆคันนี้กับรถปี 2016 ครับกับ Mitsubishi ครับ Pajero ครับ 2.4 GT Premium ครับ 4 Drive ครับ4นะครับ กับรถปี 2016 ครับกับราคาอยู่ที่ 699,000 บาท ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับโทรหาผมได้เลยครับเซลเม้ง ที่เบอร์ 064 นะครับ146ครับ6023หรือแอดไลน์หาผมเบอร์นี้ได้ครับ กระจกหลังครับเป็นตัดแสงออโต้นะครับแผงบังแดดครับมีกระจกให้ที่ใส่แว่นตามีให้ไฟคอนโซล มีให้พร้อม แผงบังแดดบานบุคคลที่ขับครับมีกระจกให้นะครับ รถสภาพเดิมๆสวยๆคันนี้กับรถปี 2016 ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับโทรหาผมได้เลยครับเซลเม้งที่เบอร์ 064 นะครับ 146 ครับ 6023 นะครับหรือแอดไลน์หาผมเบอร์นี้ได้เดี๋ยวเราพามาชมนะครับและดูรายละเอียดของตัวห้องเครื่องหน้ารถด้วยกันครับ เครื่องยนต์คันนี้ครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ครับของตัวดีเซลครับขนาด 2.4 ลิตรครับของตัว DID ครับ Common Rail ของทาง Mitsubishi ครับ แรงม้าของเขาจะอยู่ที่ 150 แรงม้าครับฝาครอบเครื่องมีให้ครับรอบเครื่องเดินนิ่งๆปกติไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันเครื่องหรือการดัดแปลงในส่วนตรงงานเครื่องยนต์นะครับ ให้ดูรายละเอียดของตัวงานฝากระโปรงนะครับริ้วรอยของตัวงานถอดครับไม่มีริ้วรอยนะครับการถอดรอยเม็ดอาร์ค marking ติดกับซิลิโคนเดิมๆฉนวนกันความร้อนครับมีให้ ด้านหน้าเป็นอาร์ค marking เดิมๆนะครับฉนวนความร้อนเดิมๆสติ๊กเกอร์ของตัวมกยังติดตั้งอยู่ชัดเจน ฝั่งซ้ายหัวน็อตเดิมๆคมๆสวยๆนะครับแก้งมาฝั่งซ้ายชุดเบรกของตัว ABS ครับมีให้ คันด้านหน้าครับ สลักของตัว RH ยังมีให้เหมือนเดิมนะครับรูเจาะครับคมๆเดิมๆนะครับจากโรงงาน หัวน็อตของด้านหน้าแผงหม้อน้ำเดิมๆนะครับ ฝั่งขวาครับ LH ครับยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แบตเตอรี่ครับเราทำการตรวจสอบเช็คค่า CC ให้ครับถ้าแบตเตอรี่เกิน 6 เดือนครับผมทำการเปลี่ยนลูกใหม่ให้ครับรถของเราครับเดี๋ยวต้องทำการทำสปาชำระล้างห้องเครื่องครับเปลี่ยนทำถ่ายน้ำมันเครื่องครับของเหลวตรวจสอบเช็คระบบตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบครับเรามี warranty ครับถ้าลูกค้ารับรถไปเจอรถพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าชนหนักครับทางเราครับรับซื้อคืนครับ 100% เลยถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับคันนี้กับรถครอบครัวครับ5ประตูครับ7ที่นั่งออปชั่นจัดเต็มคันนี้กับ Mitsubishi ครับ Pajero 2.4 ครับ GT Premium 4 Wheel Drive ขับ 4 ครับกับเลขไมล์ครับอยู่ที่ 120,000 ครับกับราคารถครับอยู่ที่ 699,000 บาท สามารถครับเข้ามาดูรถและทดลองขับได้เลยครับที่บริษัทเพชรยนต์หรือสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดของตัวรถครับหรือไฟแนนซ์กับทางผมได้เลยครับเซลเม้งที่เบอร์ 064 นะครับ 146 ครับ 6023 นะครับหรือแอดไลน์หาผมวันนี้ได้ เรามีบริการของการส่งเซ็นเอกสารไฟแนนซ์นะครับตามที่อยู่ของลูกค้านะครับถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาเซ็นเอกสารที่บริษัทครับแล้วก็มีบริการของการส่งรถสไลด์ครับให้ตามที่อยู่ของลูกค้านะครับแถมฟรีครับบริการฉุกเฉินให้ลูกค้าอีก1ปีนะครับฝากกดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดการติดตามและรับชมกับทางช่องเม้งเพชรยนต์รถพีพีมือ2ครับ EP หน้าเรามีรถคัดเกรดคัดคุณภาพครับสภาพเดิมสวยๆเราจะมานำเสนอให้ทางลูกค้านะครับวันนี้เม้งเพชรยนต์ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ